ที่คุณสมบัติบุญงามอนงค์บก.หลายจุด ยังคงดำเนินความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อจะให้คนไทยช่วยชาวนาด้วยการติดต่อกับองค์การคลังสินค้า
ค่ะ
นำข้าวถุงออกมาบรรจุขายให้คนไทยช่วยซื้อเพื่อจะเอาเงินไปจ่ายชาวนา มีเครือข่ายเมื่อวานนี้ประกาศนะครับว่าเป็นเครือข่ายของป้าเชงซึ่งคนจะรู้จักกันดี นั่นก็คือป้าเชงน้ำหมักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ้าวนี่เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นส่วนเรื่องไฟไหม้ ประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ก็เชื่อนะครับว่าเป็นการเผาทำลายหลักฐานข้าวไร้คุณภาพ รวมถึงข้าวหาย บางทีเกิดไฟไหม้ข้าวที่เสียหายอาจจะไม่มากแต่อาจจะอ้างสาเหตุของไฟไหม้แล้วบอกว่าข้าวเนี่ยเสียหาย
ใช่ คุณหมอวรงค์บอก
อันนี้ฝากประชาธิปัตย์
ค่ะ
แต่ว่าทางด้านของผู้ว่าลพบุรีเมื่อวานนี้ประชุมความคืบหน้าพร้อมกับพิสูจน์หลักฐานของตำรวจบริเวณจุดเกิดเหตุเป็นกลางกองเก็บปลายข้าว มีร่องรอยไฟไหม้บางส่วน อีกส่วนหนึ่งเสียหายจากเปียกน้ำเพราะดับไฟเนี่ยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ทางด้านของผู้ว่าลพบุรีธนาคมจงจิระระบุว่าไม่น่าจะเกิดจากการวางเพลิง
ใช่ เพราะว่าไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่พบว่าเป็นการวางเพลิงเพื่อทำลายหลักฐานแต่อย่างใด เป็นเพียงโกดังที่เก็บปลายข้าวเท่านั้น แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทก็ประสานตำรวจให้มาเฝ้าดูแล 50 นาย จนกว่าจะมีการขนย้าย หรือว่าจัดเก็บข้าวในโกดังนี้ให้เรียบร้อยนะคะ